ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับโนเกียนะคะ จากช่อง NK NOKIA Channel นะคะ นี่เลยนะคะ ก็มีตำเส้นเล็กปลาร้ากุ้งสุกนะคะ กับอันนี้เป็นไก่แดงทรงเครื่องกับข้าวเหนียวร้อนๆเลย เดี๋ยวเราจะมาแกะน้องใส่จานกันนะคะ แค่เปิดถุงมาก็คือกลิ่นปลาร้าช่ำแล้ว โอ้ยทุกคนนะกินมากเลยอะน่าอีดอีดมาก โอ้ ฉ่ำมากแก น่าอีสุดๆ มีทุกคนดูดิน่ากินมากเวอร์เราจะใช้มือนะคะ นี่เรามีเครื่องเคียงพร้อม ข้าวเหนียวพร้อมจ้า แล้วก็นี่ไก่แดงทรงเครื่องทุกคน นี่แบบนี้เลยจ้ะ พร้อมไหมคะ จะกินด้วยมือนะ แต่ว่าเราล้างมือแล้วทุกคน เดี๋ยวเรามาเปิดต่อมรับรสก่อน เริ่มด้วยการจกข้าวเหนียวเลย จิ้มก่อน เทสน้ำอ่ะ ดีมาก ให้ดูกุ้งแม่ นี่ กุ้งสดมาก One two three เส้นเหนียวหนุบเหนียวนุ่มเหนียวแบบดีมาก อร่อยมาก แซ่บมากแก ให้ดูกุ้ง แล้วกุ้งตัวเบ้งๆเลยอะ กุ้งแบบไม่ใช่เบ้งๆหรอกกำลังดี นี่กับข้าวเหนียวแล้วแม่อุ้ย เรามากินไก่กันบ้าง ไก่แดงก็เป็นเนื้อติดหนังเท่านั้นฉ่ำมาก นี่ให้ดูเส้น อร่อยมาก ข้าวเหนียว แอนไก่ทอด เอ้ย ไก่ทอด คือใช่เลยอ่ะ คือมันต้องใช้มือเท่านั้นนะแม่ นี่กุ้ง อืม นี่ เส้นคือเหนียวหนึบแบบ เส้นดีเส้นไม่เละอร่อย อืม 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 เสียดายว่าไม่มีผักแล้วก็ขี้เกียจออกไปหาซื้อแล้วก็เลยกินแบบนี้เลย อืม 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 อันนี้คือล้างมือสะอาดแล้วนะทุกคน อืม กำดีมาก นี่กระดูกกุ้งอ่ะ กินคู่กัน กับเส้น ดูนะ แบบ ได้กุ้งหลายตัวมาก 1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวแล้วเมื่อกี้12ตัว อืม ที่สุดเลยอ่ะ อืม กุ้งมา นี่ ปึ๊บ one two three นี่ ฟืบ ไก่แดง ข้าวเหนียว จิ้มน้ำ บอกตรงๆว่าเริ่มอิ่ม เพราะว่าดูเทออกมาเหมือนน้อยนะ แต่ว่าเขาให้กุ้งอะมาเยอะมาก ตัวไม่ได้เล็กๆนะ ตัวใหญ่นะ นี่แบบยังไม่ได้ผ่านะ ถ้าผ่าหลังแล้วก็คือแบบตัวเบ้งเลย โอ้ ว้าว อร่อยทุกคำ แล้วกุ้งแบบว่า กุ้งวิ่งกุ้งกรอบกุ้งฉ่ำแบบ กุ้งสดมาก อันนี้กินไก่แดง คู่กัน เริ่มอิ่มแล้ว กุ้งไม่หมดเลย คือแบบได้กุ้งมาเยอะมากอะ เอายังไงดีทุกคน จะให้กินให้หมดเลยไหม สู้เว้ย สู้เว้ย พันแบบนี้เลยจ้า เหลืออีก3ตัวทุกคน แต่ว่าไม่กินมะเขือเทศอ่ะ ใกล้จะหมดแล้วทุกคน คำสุดท้ายแล้วทุกคน ปิดท้ายด้วย หมดค่ะ หมดจาน อุ๊ย มันอร่อยมากแก ก็ถ้าใครชอบคลิปกินกินแบบนี้นะ ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ให้ด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะดูกินอะไรแบบแซ่บๆอีก หรือว่าทำอะไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปกันนะคะ บ๊ายบาย